คุณรู้หรือไม่ว่าพายุไต้ฝุ่นลูกเดียวสามารถทำให้การเดินทางทางอากาศหยุดชะงักได้ แล้ว ถ้าไม่ใช่แค่ลูกเดียวล่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวียดนาม ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อแผนการเดินทางของใครหลายคน เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา สำนักงานการบินพลเรือนเวียดนาม ซี เอ วี ได้ประกาศระงับการให้บริการเที่ยวบินเป็นการชั่วคราวใน หก สนามบินทางภาคกลางของประเทศนั่นก็คือสนามบินบวนมาทวตสนามบินจูลายสนามบินเลียนเคืองสนามบินไพลกุสนามบินฟุกาตและสนามบินตวีสาเหตุหลักก็คือการมาเยือนของพายุไต้ฝุ่นคันแมกีที่กำลังเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วและคาดว่าจะขึ้นฝั่งในช่วงเย็นวันนั้นเอง แต่นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นการปิดสนามบินแต่ละแห่งไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันและมีระยะเวลาที่แตกต่างกันออกไปลองมาดูรายละเอียดกันครับ สนามบินตวีในจังหวัดดักลักปิดให้บริการตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเที่ยงคืน สนามบินฟุกาตในจังหวัดซาลายระงับการให้บริการตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง สามนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น สนามบินจูลายในจังหวัดกวางนาม จะระงับการบริการเที่ยวบินตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาถึง ห้านาฬิกาของวันรุ่งขึ้น สนามบินเลียนเคืองในจังหวัดเลิมดงระงับบริการตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเที่ยงคืน สนามบินไพกูดในจังหวัดซาลาย จะระงับการให้บริการเที่ยวบินตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง หกนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น สนามบินบวนมาทวตในจังหวัดดักลัก จะปิดให้บริการตั้งแต่ ยี่สิบสองนาฬิกาถึง หกนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น ทำไมต้องปิด คำตอบคือความปลอดภัยครับในช่วงเวลาที่สนามบินปิดทำการคาดว่าจะมีลมกระโชกแรงถึง หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งหนึ่งเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงและฝนตกหนักซึ่งจะทำให้ทัศนวิสัยในการบินลดลงอย่างมากเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุสำนักงานการบินพลเรือนจึงสั่งการให้สนามบินทุกแห่งดำเนินมาตรการป้องกันพายุอย่างเต็มที่ ผลกระทบที่เกิดขึ้นสายการบินภายในประเทศหลายแห่งได้ประกาศยกเลิกเที่ยวบินที่เดินทางจากกรุงฮานอยและนครโฮจิมินห์ไปยังสนามบิน ที่ได้รับผลกระทบนอกจากนี้สายการบินต่างๆยังได้ออกคำแนะนำด้านความปลอดภัยโดยขอให้ผู้โดยสารคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทางเพื่อลดความเสี่ยงจากสภาพอากาศแปรปรวน แล้วพายุคันแมกีรุนแรงแค่ไหนศูนย์พยากรณ์อุทกอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของเวียดนามระบุว่าพายุกำลังเคลื่อนตัวเร็วขึ้นและคาดการณ์ว่าในช่วงเย็นของวันที่ หก พฤศจิกายนพายุไต้ฝุ่นจะเคลื่อนตัวอยู่เหนือพื้นที่ชายฝั่งระหว่างจังหวัดกวางหงายและจังหวัดดักลักโดยมีความเร็วลมอยู่ระหว่าง หนึ่งสามสี่ หนึ่งหกหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงและจะขึ้นฝั่งในช่วงเย็นถึงดึกของวันเดียวกันโดยมีความเร็วลมสูงสุด หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งสามสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตรงนี้แหละที่น่าคิดการปิดสนามบินเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพื่อความปลอดภัยแต่ก็ส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารและเศรษฐกิจโดยรวมแล้วเราจะสามารถหาทางออกที่ดีกว่านี้ได้หรือไม่เช่นการพัฒนาระบบพยากรณ์อากาศที่แม่นยำยิ่งขึ้นหรือการออกแบบสนามบินให้ทนทานต่อสภาพอากาศที่รุนแรง คำถามชวนคิด คุณคิดว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรมีมาตรการเพิ่มเติมอะไรบ้าง เพื่อลดผลกระทบจากภัยธรรมชาติที่มีต่อการเดินทางทางอากาศ และคุณเคยมีประสบการณ์ที่เที่ยวบินของคุณถูกยกเลิกหรือเลื่อน เนื่องจากสภาพอากาศหรือไม่ มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยครับ